อีพีจะเอาทีวีเครื่องไหนเดี๋ยวซื้อให้ เอาเครื่องนี้เหรอ ก็สำหรับใครที่อยากจะสปอนเซอร์น้องนะคะ ก็สปอนเซอร์ได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่เกี่ยงงานอยู่แล้วค่ะ จะมีบางมุมที่เรายืนแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมาก แต่บางมุมเราก็อ่อนแรง <laughs> อีกิกี้เราเข้าไปทำอะไรตรงนั้น ความฝันของกระเทย I'm a Barbie girl คือตอนเด็กอะหัวมันแพงมากเลยประมาณแบบสามสี่ร้อยนี่คือแพงนะฉันอยากได้มากเลยอะตอนเด็กอะไอพวกเป็นบาบงบาร์บี้อะ
เลยละค่ะหนู
มึง มึงทำอะไรวีรกรรมอะไรก่อน
ไม่มีค่ะ
ทำโกโก้หกนะคะคุณผู้
ไม่มีค่ะ
เลือกนอนมากอีกระเทยแก กูเห็นเลือกอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณสี่ชั่วโมงเสื้อสีเหมือนกันนะคะ
มึงอย่า
แต่ลายไม่เหมือนกัน กูงง เสร็จยัง
ไม่จบครึ่งร้านเลยค่ะเนาะ
อ๋อเหรอ คือเอาดีๆป่ะคนอย่างกูอ่ะไม่เคยเจอเหมือน อี พี เลย
อีไอพูดมึงเยอะแล้วมึงต้องขายล่ำเหรอ มึงขายไปสองสามชั่วโมง
กระเทยนะคะตอนนี้ถามว่าไปไหนต่อ
โอ้ my god
ไปเซ็นต่อจ้าเพราะเซ็นก็ไม่ได้ไกลมาก ก็คือกว่าจะหาที่จอดรถได้นะคะทุกคนใช้เวลาเกือบ ชั่วโมง ร้านไลโซะนะคะ ก็มาดูของให้กันเลยทุยนะคะตอนนี้อีกระเทยหาย ตามอีกหนึ่งนะทุกคน Dairy Queen เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ feel เหมือนแบบอยู่ไหนรู้ปะ สนามบินเว้ยนี่หรอ เข้าหน่อยนะคะ Dairy Queen กินทุกเทปเลย หล่อนโพสสวยๆสิพี่
มึงมันปิดหมดเลย
เออความ fierce อีดอก เอ้ามึงมันปิดหมดเลยเหรอเนี่ย ไปทุยนะคะ อี พี แล้วกูจะลงยังไงอะ อี พี แล้วกูจะลงยังไง <laughs> ทุกคนคือเอาจริงๆปะ ไอไม่เคยเห็นแบบฟาสต์ฟู้ดปาร์คอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันเงียบขนาดนี้เลยอะ มันน่าจะเป็นสถานการณ์โควิดอะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะ มึงรู้ปะ คนอื่นเขามองเราเพราะเราทำ
ใครมองไม่รู้
เราดีพีนะ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องพีนะคะที่ขนส่งนะให้นางเนี่ยกลับบ้านเอง
แล้วมึงมึงกล้าขี่รถกลับบ้านเองเหรอ
เออกล้าสิ ผม อืม วิผมแล้วหนึ่ง อุ้ยเมื่อกี้น่ารักมากเลยทุกคนมี เอฟ ซี ขอถ่ายรูป
เอฟ ซี เอฟ ซี หมาเจ้า เอฟ ซี คือหมา
คือ vlog เนี่ยไม่มีอะไรนะ เป็นวันว่างของกระเทยนานๆเจอกันทีอีเนี่ยย้ายโรงเรียนบ่อยมากส่วนตัวอาคิดว่าน่าจะไม่เรียนหนังสือทุกคนม หกอ่ะ ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมสปอนเซอร์ด้วยนะ หอยอ่ะกินบลูเบอรี่จังเลย อ้าวทำไมเป็นมาม่า อีพี หล่อนจะ healthy ด้วยการกินสลัดเนี่ยหรอ จะผอมแค่ไหนอะ อีพี ไม่นะอีพี หล่อนต้องกินพวกไขมันแล้วปะ จะ diet อะไรอีกล่ะ
แล้วมึงไม่เห็นเขาข้างหลังมึงเหรออีห่าเขากลัวมึงถอยไปเลยอ่ะ
มันคืออายแกงอีพีเมื่อกี้
เขากลัวมึงแล้วก็อายกูไม่รู้จักมึงค่ะ
ที่ เออ
เขากลัวมึงแล้วเขาก็ถอยหลังไปเลย เขาบอกว่าอีกเคยบ้าเป็นใครเขาไม่รู้จักมึงยีดอก
ด่ากูโง่อีนี่กระเทยโง่กว่ากูอีก
ใส่หน้ามันเลย
ไม่ได้บ้าฉันแค่บอกว่าพีทำไมแบบแลดูกินสลัด
มึงก็สีบ้า เขากลัวมึงหมดแล้ว
ฉันแค่บอกว่าพีทำไมแบบ
ฉันไม่ฉันไม่รู้จักมันนะคะ
ไดเอท เฮ้ยพีกินสลัดเหรอ
โอ๊ย เขากลัว
พีผอมแล้วนะ
ฉันไม่ได้กิน
พีใส่แมสเหรอน่ารักอยู่นะ
เอามึงไม่ใส่หรอ
พี
มึงหยุดได้แล้ว
โอ้ my god ตอนเช้ามาเจอแดดตอนเย็นมาเจอฝนจ้า <laughs> แรงมาก ฮิปโปฝูงนี้ชอบมีพฤติกรรมในการกิน